เส้นพิเศษเส้นอูด้งครับผม แปลกกว่าเส้นที่เราใช้ทั่วไป เจอโควิดก็เป็นศูนย์เลยครับไม่มีงานเลย เสริมไว้ครับอยากจะทำอะไรที่แบบให้มันเป็นหลักเป็นฐานเอาไว้เจอโควิดก็สนุกดีครับทำให้เรียนรู้ชีวิตรู้จักใช้เงินรู้จักประหยัดเงินครับ <laughs> ช่วงโควิดเนี่ยถ้าอย่างงานเล่นดนตรีกลางคืนนี้คือเป็นศูนย์เลยครับไม่มีงานเลยที่ร้านกระทบพอสมควรเพราะว่า ช่วงโควิดแรกนี่เขาห้ามนั่งทานในร้าน ส่วนใหญ่จะเป็นของส่วนตัวครับของเก่าเก็บแล้วก็เพื่อนให้มาบ้างพี่ให้มาบ้างอะไรครับอยากให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะครับนั่งกินอยู่ที่บ้านอะไรครับจุดเด่นของร้านเปิดกลางคืนครับเปิดประมาณ 5 โมงเย็นแล้วก็บรรยากาศร้านครับส่วนตัวชอบปลูกต้นไม้ก็เลยจะต้นไม้เยอะนิดนึง <laughs> ต้นไม้นี่ผมชอบปลูกอยู่แล้วครับไหนๆปลูกแล้วก็เลยเอามาแต่งร้านด้วยเลยละกันเพราะว่าที่บ้านก็เยอะมากมีขายด้วยครับแรกๆก็ไม่ได้ขายหรอกแต่ว่าหลังๆลูกค้าถามเยอะครับก็เลยขายก็ได้ เมนูแนะนำที่ร้านหม้อไฟครับผมหม้อไฟมีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับถ้าอย่างคนทานเนื้อชอบทานเนื้อเนี่ยก็จะมีน่องลายน่องลายเราก็จะทำหลายแบบก็จะมีทั้งเกาเหลาใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้แล้วก็เมนูที่แนะนำเด็ดๆเลยของร้านก็คือแซบแห้งครับผมแซบแห้งนี่ก็จะเป็นเหมือนเกาเหลาแห้งแต่เราจะปรุงรสจัดแล้วก็โรยด้วยกากเจียวกากเจียวร้านเราก็จะพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราทำเองแล้วก็เจียวใหม่ทุกวันหมดแล้วหมดเลยเนื้อสดหมักสูตรของทางร้านโดยเฉพาะบางทีก็จะมีเนื้อหนอกที่มาเสริมขึ้นมาเป็นเมนูที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปไม่ค่อยได้ใช้อะครับอย่างน่องลายตอนนี้มีประจำทุกวันครับแต่เนื้อหนอกเนี่ยก็จะแล้วแต่วันครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะต้องแบบไปเลือกเองถ้าอย่างหมูของเราก็จะเป็น มีหมูสดมีตับหมูตุ๋นหมูตุ๋นที่ร้านก็จะไม่ใช้พวกเศษหมูมาตุ๋นพวกมันหมูไม่ใช่เราใช้เป็นคั่วตับตุ๋นอย่างดี เส้นพิเศษก็คือจะเป็นเส้นอูด้งครับผมวิธีการลวกของเราเนี่ยก็จะไม่เหมือนที่อื่นคือเราจะลวกแล้วก็จะลงไปน้ำซุปด้วยเพื่อที่ว่าตัวน้ำซุปเนี่ยมันจะดูดเข้าไปในเส้นเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะไม่จืดเพราะเส้นอูด้งเนี่ยมันจะใหญ่นิดนึงนะครับ ก็คือจะมีรสชาติอยู่ในเส้นด้วย จริงๆแล้วลองหลายเส้นแล้วครับ ว่าน่าจะมีเส้นอะไรแปลกกว่าเส้นที่เราใช้ทั่วไปแบบเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบะหมี่อะไรครับก็มาลงตัวที่เส้นอูด้งครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเข้ากันได้ครับถ้าอย่างเส้นอื่นบางทีลองแล้วก็ไม่เข้าเลยครับลูกค้าชอบนะครับเส้นอูด้งเขาว่าแปลกดี จะเป็นแซบแห้งนะครับเป็นเกาเหลาแห้งโรยด้วยกากเจียวกากหมูเจียวนะครับแล้วก็ที่ร้านจะมีเป็นลวกจิ้มหม้อไฟลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบเป็นแซบแห้งนะครับเพราะว่ารสชาติมันจัดจ้านรองลงมานี้ก็น่าจะเป็นหม้อไฟ นาคนิวาส39นะครับอยู่ติดถนนเส้นนาคนิวาสเลยระหว่างซอย39กับ41ครับผมร้านจะเปิดช่วง 5 โมงเย็น